อยากเข้าม.1 ม.4 โรงเรียนเซนต์ฟรังซีสเซเวียร์ต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
เปิดรับสมัครเมื่อไหร่ครับ
ระดับชั้นม.1 ทุกแผนการเรียนเปิดรับสมัครช่วงเดือนกันยายน ระดับชั้นม.4 ทุกแผนการเรียนเปิดรับสมัครช่วงเดือนมีนาคม
แล้วมีสอบเข้าเมื่อไหร่ครับ
ระดับชั้นม.1 ทุกแผนการเรียนมีสอบช่วงกลางเดือนตุลาคม ระดับชั้นม.4 ทุกแผนการเรียนมีสอบช่วงกลางเดือนมีนาคม
แล้วประกาศผลสอบเมื่อไหร่ครับ
ระดับชั้นม.1 ทุกแผนการเรียนประกาศผลสอบช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน ระดับชั้นม.4 ทุกแผนการเรียนประกาศผลสอบช่วงปลายเดือนมีนาคม
มีสอบวิชาอะไรบ้างครับ
ระดับชั้นม.1 หลักๆจะสอบวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ระดับชั้นม.4 หลักๆก็จะสอบวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ
แล้วค่าเทอมเท่าไหร่ครับ
ค่าเทอมม.ต้น ห้องเรียนภาษาไทย ค่าเทอมต่อปีประมาณ 80,000 บาท ห้องเรียนภาษาอังกฤษ ค่าเทอมประมาณ 105,000 บาท ค่าเทอมม.ปลาย ห้องเรียนภาษาไทย ค่าเทอมประมาณ 80,000 บาท ห้องเรียนภาษาอังกฤษ ค่าเทอมประมาณ 110,000 บาท สำหรับใครที่อยากเข้าเรียนต่อโรงเรียนเซนต์ฟรังซีสเซเวียร์ก็สามารถเตรียมตัวเองให้พร้อมด้วยคอร์สติวสอบเข้าม.1 และม.4 เรียนสดออนไลน์ผ่านซูม สอบถามได้ที่แอปเขียว @จุฬาติวเตอร์ได้เลยนะครับ